ช่วงนี้ก็เริ่มจะเป็นหน้าเงาะโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็ สุก หวานฉ่ำ กรอบ หอมครับ แล้วก็ปีนี้ฝนค่อนข้างดีนะ ลูกมันก็สมบูรณ์ เนี่ย อากาศทางใต้มันก็จะมีลักษณะพิเศษก็คือร้อนชื้นมากนะครับ พวกผลไม้อะไรมันก็จะหวาน เหมือนเงาะทางใต้นี่ก็จะ หวานกรอบ กว่า ทาง พื้นที่อื่นนะครับ คือมันเป็นพืชประจำถิ่นแล้วก็ ปรับตัวเข้ากับ ภูมิอากาศ ทางใต้ ได้ดีนะครับ